เป้าหมายที่ชัดเจนและความพยายามที่มากพอย่อมก่อให้เกิดความสำเร็จ Diamond Master ชยานันท์สังลาโพ New Auto Sales Master ค่ะ จริงๆ อยากบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะไม่เคยตื่นเต้นขึ้นมาบนเวทีนี้ตอนเป็น Sales Master ตอนเป็น Diamond Master แต่ตอนเป็น Auto Sales Master นี่ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะนะคะก็ขอแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะคะ หน่อยนะคะก็เคยทำงานประจำค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะก็ทำงานประจำตั้งแต่เรียนจบค่ะทำงานอยู่ในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะคะเป็นอาจารย์ค่ะในที่นี้ใครทำงานเป็นคุณครูเป็นอาจารย์กันบ้างคะยกมือให้ดูหน่อย โอเคค่ะ ค่ะส่วนใหญ่เป็นคุณครูเป็นอาจารย์ก็ ดูแลลูกคนอื่นใช่ไหมคะ ลูกตัวเองมีเวลาไหมคะ ไม่ค่อยมีอ๋อบางคนบอกไม่มีลูกโอเคค่ะเดี๋ยวมาหาพ่อแถวๆนี้นะคะเดี๋ยวก็ได้ลูกนะคะเพราะว่าได้เป็นอิมพีเรียนด้วยนะคะโอเค คือเราทำงานประจำอะค่ะเราก็ทุ่มเทไม่ว่าหน่อยเป็นคนที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะก็ทุ่มเทค่ะพอเราทำงานประจำเราก็ทุ่มเทเลิกงานเคยนั่งอ่านงานวิจัยเด็กยันเที่ยงคืนก็มีค่ะไม่ยอมกลับบ้านนะคะไม่มีเวลาดูแลลูกตัวเองเลยค่ะ จนนะคะพอเราอายุมากขึ้นค่ะหน่อยทำงานอยู่ที่นั่นประมาณ20ปีค่ะพอเราอายุมากขึ้นเราเริ่มรู้แล้วค่ะว่างานประจำอ่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ของชีวิตเราค่ะเพราะเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราเป็นคุณครูที่อยู่โรงเรียนในเอกชนค่ะ จนในปี 2018 ค่ะความคิดหน่อยอะเริ่ม หาอะไรที่อยากจะทำเพิ่มนะคะแล้วในช่วงปี 2018 ช่วงนั้นค่ะก็มีฝุ่น PM 2.5 เกิดขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เป็นช่วงที่ตัวหน่อยเองอะค่ะก็เกิดปัญหาค่ะเป็นสิวเลยมีเพื่อนนะคะได้แนะนำสปอนเซอร์ให้รู้จักค่ะ มาทำสปาหน้าให้มาทำความสะอาดผิวให้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์อะโทมี่ช่วงนั้นก็เป็นคนที่แบบว่าหน้ามองเหมือนโดนของเลยใช่ไหมคะ ใครก่อนใช้ Evening Care 4 Set แล้วเป็นแบบนี้บ้างยกมือค่ะมีไหมคะ โอ้ แสดงว่าท่านที่ไม่ยกมือเนี่ยคือสวยมาก่อนที่จะเจออะโทมี่ใช่ไหมคะ <laughs> แล้วพอมาเจออะโทมี่ก็คือสวยขึ้นค่ะตอนนั้นน่ะหน่อยก็มีปัญหาสิวแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะนะคะ พอสปอนเซอร์มาแนะนำค่ะแล้วก็ให้ใช้ชุด Evening Care 4 Set หน่อยตั้งใจใช้เลยค่ะ4 เดือนนะคะแล้วก็พอไปเทียบเงินเพราะตอนนั้นรักษาหมออยู่ค่ะอยู่สัปดาห์ละ900 บาทพอเขาบอกชุด Evening Care 4 Set เท่าไหร่คะ 1,160 บาทค่ะ แล้ว 4 เดือนที่หน่อยใช้ค่ะ หน่อยมาร์กหน้านะคะ ซื้อแต่มาร์กเพิ่มอย่างอื่นไม่ค่อยได้ใช้นะคะ คือใช้แหละแต่มันไม่หมดแต่มาร์กหน้าเนี่ยใช้ 30 วันเลยค่ะ จนผิวดีขึ้นค่ะ พอผิวดีขึ้นแต่ระหว่าง 4 เดือนนั้นที่หน่อยใช้อะค่ะ สิ่งที่หน่อยได้รับคือการติดตามจากสปอนเซอร์ สปอนเซอร์ไปนั่งเฝ้าหน่อยที่ทำงานค่ะ หน่อยเลิกงาน 5 โมงเย็น 4 โมงครึ่งสปอนเซอร์มานั่งรอแล้วค่ะ เพื่อที่จะมานั่งอธิบายนะคะ ในเรื่องของธุรกิจอะโทมี่ให้หน่อยฟัง คือหน่อยเห็นความแบบพยายามของสปอนเซอร์ค่ะ จนหน่อยเริ่มสนใจในธุรกิจ แต่ก็ยังไม่เข้าระบบเพราะติดคำว่าไม่มีเวลา ใช่ไหมคะ แต่พอเขาเห็นเราพอเราเห็นตัวเองอะค่ะ สุขภาพดีขึ้น ผิวหน้าดีขึ้น เริ่มให้ความสนใจ เริ่มมีเวลาค่ะ สปอนเซอร์โทรมา 4 ทุ่มถามว่านอนหรือยัง บอกว่าไงคะ ยังไม่นอนค่ะ ออกมาเจอกันได้ไหมพี่ ได้ค่ะ 4 ทุ่มค่ะ ออกไปแมคโดนัลล์นั่งคุยกันยันตี 2ค่ะ สุดยอดไหมคะสปอนเซอร์หน่อย เธอขับรถมาจากนครบ้านเธออยู่มีนบุรีไปหาลูกค้าที่นครปฐมแล้ววนมาค่ะ ฝ่านะคะ วิกฤตพระราม 2อะค่ะนะคะ แล้วก็มาเจอกันหน่อยที่ร้านแมคโดนัลล์นั่งคุยกันตี 2เธอกลับไปทำงาน 7 โมงเช้าเธอทักเรามาแล้วอะค่ะ เธอเป็นสุดยอดสปอนเซอร์ของหน่อยมากๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หน่อยก็เลยเข้าระบบค่ะ ครบ 4 เดือนเข้าระบบมางาน Success มางาน One Day ค่ะ แล้วเริ่มเขียน Life Scenario ค่ะ ตามที่ท่านประธานสอน ในปี 2021 ค่ะ ความฝันของ Life Scenario หน่อยเรื่องแรกเป็นจริงค่ะ หน่อยได้ซื้อรถคันแรกด้วยเงินคอมมิชชั่นของ Atomy ค่ะ ไม่ได้ใช้เงินเดือนเลย แม้แต่บาทเดียวค่ะ ตอนนั้นนะคะ ใช้เงิน Atomy ล้วนๆค่ะ ในการซื้อรถของหน่อยค่ะ และในปี 2021 เดือน 10 ที่หน่อยซื้อรถใช่ไหมคะ หน่อยตั้งใจว่ารถคันนี้จะต้องพาทำให้เราอะพาคนเข้าระบบได้ พอปี 2022 เดือน 3 ค่ะ หน่อยก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วก็มาลงมือทำอะโทมี่แบบ 100% ค่ะ ปีแรกที่ทำถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมากค่ะทำเหมือนสปอนเซอร์เลยค่ะ ตื่น 7 โมงเช้านอนตี 2เรียนแบบก๊อปปี้แม้แต่กับเวลานอนนะคะ คิดดูค่ะ หลังจากนั้นครบ 1 ปีค่ะ เดือนมีนาปี 2023 ทำให้หน่อยก้าวเข้าสู่ Sales Master ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ผ่านไป 1 ปีกว่าๆค่ะ หน่อยและสปอนเซอร์ค่ะ ก็ได้จับมือกันค่ะ ช่วยให้ partner หน่อยอะค่ะ ประสบความสำเร็จเป็น Sales Master แล้วหน่อยก็ได้ก้าวเข้าสู่คำว่า Diamond Master ครั้งนั้นเป็นครั้งที่หน่อยรู้สึกภูมิใจค่ะ เวลาเราเป็นครูเราเห็นนักเรียนประสบความสำเร็จเราก็ภูมิใจ แต่วันที่เราสร้างให้ partner เราสำเร็จอะมีรายได้กับอะโทมี่อะค่ะมันภูมิใจกว่าค่ะหลังจากนั้นหน่อยไม่หยุดการทำงานนะคะพอเราได้ Diamond Master เราก็ยิ่งต้องให้ partner เราค่ะมีรายได้ค่ะแล้วก็ไม่หยุดที่จะออกไปกระจายสินค้าออกไปทำงานวางเป้าหมายให้ไปเจอคนวันละ 3-5 คนตั้งเป้าหมาย PV วันละ 50,000 PV เป็น 100,000 PV เป็น 200,000 PV แล้วทุกวันนี้คือไม่ตั้งเป้าหมายแล้วค่ะเพราะว่า PV มันเกินใช่ไหมคะสุดยอดไหมคะนี่คืออะโทมี่ค่ะมันคือระบบของอะโทมี่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่หน่อยรู้สึกมหัศจรรย์ค่ะเมื่อวันที่หน่อยจบคำว่า Auto Sales Master หน่อยตื่นขึ้นมาแล้วหน่อยคิดว่าธุรกิจนี้มันมหัศจรรย์มากค่ะมันเป็นบริษัทเป็นธุรกิจที่ท่านประธานสร้างขึ้นมาโดยที่ให้เรามีธุรกิจของตัวเองโดยที่ไม่ต้องลงทุนค่ะ สุดท้ายเนี้ยหน่อยอยากจะบอกว่า ท่านที่คิดว่าตัวเองอะค่ะไม่เก่งท่านที่คิดว่าตัวเองไม่มีทุนท่านที่คิดว่าตัวเองอยากมีธุรกิจส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกค่ะอะโทมี่คือคำตอบเดียวที่คุณจะสามารถสำเร็จได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนค่ะสุดท้ายนี้นะคะหน่อยอยากจะขอบคุณ partner ค่ะวันนี้ จากวันที่หน่อยเข้างานอยู่คนเดียวจนวันนี้มี partner เข้างานกันหน่อย30คนแต่ด้วยความช่วยเหลือของสปอนเซอร์ที่เขาไม่หยุดจับมือหน่อยนะคะอยากขอเสียงปรบมือให้กับ partner หน่อยทุกๆคนค่ะ คนต่อไปที่อยากขอบคุณนะคะก็คือท่านประธานค่ะท่านสร้างอะโทมี่เข้ามานะคะทำให้หน่อยกลายเป็นหลุดจากมนุษย์เงินเดือนค่ะแล้วมีรายได้ที่ passive กับอะโทมี่ค่ะจากสินค้าที่ดีค่ะจากคนที่ใช้แบบไม่หยุดนะคะลูกค้าที่เกิดอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ อยากขอบคุณครอบครัวค่ะอยากขอบคุณคุณแม่นะคะสามีลูกค่ะเพราะเมื่อก่อนตอนที่หน่อยทำงานอะโทมี่ปีแรกค่ะ หน่อยใช้เวลากับ partner หน่อยออกไปทำงานทุกวันแล้วก็กลับบ้านค่ะสัปดาห์ละแค่2วันคือกลับไปเปลี่ยนกระเป๋าซักผ้าแล้วก็ยกกระเป๋าออกมาใหม่แล้วก็ขับรถออกไปค่ะ ออกไปทำงานคนเดียวเคยนอนในปั๊มก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอะโทมี่อะค่ะมันสามารถสำเร็จได้อยู่ที่ใจเราแค่นั้นเองค่ะและ คนสุดท้ายนะคะที่หน่อยอยากขอบคุณก็คือสปอนเซอร์ของหน่อยค่ะสปอนเซอร์ที่ไม่เคยที่จะแบบหยุดจับมือหน่อยเลยค่ะเขาให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ดูแลความรู้สึกของหน่อยด้วยค่ะและอยากบอกว่าเธอนะคะเป็นสุดยอดสปอนเซอร์มากๆแล้วหน่อยตั้งใจเลยค่ะว่าเป้าหมายในปีนี้หน่อยต้องสร้าง Auto Sales Master ให้ได้นะคะอย่างน้อย3รหัสขอบคุณค่ะ ตัดสินใจให้เร็วมุ่งมั่นให้เต็มพลังค่ะแล้วไปพบกันที่ความสำเร็จ Imperial Master ค่ะ ขอบคุณค่ะ